สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องนิวน้องนิวบอกว่าได้เลขมาจากคุณครูคุณครูบอกเลขสสองครูพี่น้องเพิ่นบอกอยู่ๆคุณครูก็บอกเลขน้องนิวเลยมาเล่าให้แม่น้องอดาฟังพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าคุณครูได้เลขมาจากใดเพิ่นให้นักเรียนแบบใดพี่น้อง
เป็นอะไร
ไปรับชมเลยค่ะ
เป็นอะไร
พี่น้องวันนี้มาตามน้องนิวพี่น้องน้องนิวงวดที่แล้วบอกเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขออกหกศูนย์พี่น้องเอ้ยน้องนิวเลขบ่ถือ เอฟ ซี บ่ถือเลขเฮ็ดจังได๋จะให้ เอฟ ซี ถือเลขนี่งวดนี้มีเลขบ่
มี
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกอีหลาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไป
อีหยังกัดคิ้วดำๆไปลูกเอาออกดูน่ะคิ้วอีหลาดำๆนะอืมวันนี้ไปโรงเรียนบ่ลูกไป
ไป
อืมวันนี้น้องนิวก็ไปโรงเรียน
หนูก็เป็นแบบนี้
อืม
หนูก็ต้องแบบ
คือได้ยินข่าวว่าน้องนิววันวาน
หนูก็ต้องก้มแบบนี้
สิบอกเลขติลูกหรือว่าเลยหลานได้เลขบ่ได้ใส่บ่ลูกน้องเดียวได้ยินข่าวว่าน้องนิวได้เลขพี่น้องได้นี่ได้เลขเลยสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเอาน้องนิวน้องนิวพ่อกับแม่ไปใส่ลูก
แม่ ดูเพื่อน
นะไปอยู่เฮือนอีหลากินข้าวไปนี่
ยัง
ยังบ่ทันกินโอ้เอามาสัมภาษณ์น้องนิวพี่น้องวันนี้น้องนิวคนเนาะเพิ่นได้เลขใส่น้องนิวได้เลขตัวใดลูกงวดนี้บอกเอาบอก เอฟ ซี เอาคักเด้อกว่านี้เด้อเอามันแม่นเลยเด้อ เอฟ ซี บ่ถือเลขมาหลายงวดแล้ว เอฟ ซี บ่มีเงินเด้อแต่เอาเอาคักๆเด้อบ่กว่านี้เด้อคือนิ่งข่าวเวลาได้ได้เลขเวลาได้เลขว่าจะใส่ได้เลขตัวใดบอกให้ เอฟ ซี ฟังดูลูกเอาบอก เอฟ ซี ฟังดูลูก
เอิ้นมาจากคุณครู
ได้เลขมาจากคุณครูแปลว่าจังไดคุณครูให้เลขติลูกหรือจังไดคุณครูบอกเลขอีหลามา
บอกเลย
คุณครูบอกเลขตัวใด
สองแปดสามแปด
คุณครูบอกเลขอีหลาสองแปดสามแปดคุณครูฝันติหรือจังไดหรือคุณครูได้มาที่ไสบ่ลูก
อืม
อ๋อคุณคุณครูน่ะฝันแล้วคุณครูเว้าให้อีหลาฟังว่าซื้อเอาเด้อนักเรียนสองเลขสิออกสองแปดสามแปดติลูกเออคุณครูบ่ได้รู้โอ้ยบัดนี้คุณครูบอกว่าคุณครูฝันจังไดคุณครูได้บอกรายละเอียดบ่ลูกคุณครูว่าคุณครูฝันจังไดหืมคุณสรุปแล้วคุณครูได้ฝันบ่หรือจังไดลูก
บอ
อยู่ๆคุณ
คุณครู
อยู่ๆคุณครูก็บอกเลขซื่อนี่อ๋อคุณครูบอกเลขโดยที่นักเรียนก็บ่ได้ถามเหมือนน้องเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเลขสิออกสองแปดสามแปดซื้อเอาเด้อนักเรียนจังซี่ติลูกเอออีหลาก็เลยมาเว้าให้น้าฟังอ๋อพี่น้องนี่เอ้าพี่น้องเลขของน้องนิวพี่น้องสรุปเลขของน้องนิวเลขของน้องนิวคือน้องนิววันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดน้องนิวบอกคุณครูให้เลขให้เลขสองสองแปดสามแปดพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยให้เพิ่นชี้ว่าสองแปดสามแปดนี่เพิ่นมักตัวใดเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องได้มักมักสามแปดเป็นบ่ลูกอืม น้องนิวว่าคุณครูให้มาสองคู่พี่น้องให้สองแปดสามแปดแต่น้องนิวเพิ่นมักสามแปดเด้อพี่น้องแต่คุณครูก็บ่ได้บอกว่าเน้นตัวใดแต่ว่าน้องนิวเพิ่นว่าเพิ่นมักซื้อพี่น้องอะ น้องนิวมักแมงดาก็เลยเขียนว่า น้องนิวเน้นละกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคนที่อยากซื้อทั้งสองคู่เลยพี่น้องบ่เน้นบ่นี่ก็ละสองแปดสามแปด ก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก สรุปเลขของน้องนิวนะคะน้องนิววันที่สิบหกพฤษภาคมน้องนิวบอกไปโรงเรียนแล้วคุณครูบอกเลขพี่น้องอยู่ๆคุณครูก็บอกเลขคุณว่าบ่รู้ว่าคุณครูได้เลขมาได้ใส่พี่น้องเพิ่นบอกคุณครูบอกเสือเด้อนักเรียนเลขสิออกสองแปดสามแปดพี่น้อง แต่แม่ของดาก็เลยถามว่าแต่สองแปดสามแปดน้องนิวมักตัวใดเพิ่นมักสามแปดพี่น้องแต่ว่าสองแปดนี่ก็ คุณครูเพิ่นก็บ่ได้เน้นนะพี่น้องบ่ได้เน้นและบ่ได้บอกว่าเลขว่าสิมักตัวใดนะพี่น้องคุณครูเพิ่นก็บอกว่าซื้อเด้อนักเรียน คุณครูบอกสองแปดสามแปดแต่น้องนิวมักสามแปดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสำนักมักกระจัดบ่มักกระเบิงเป็นการบันเทิงพี่น้องนี่เป็นแค่แนวทางนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแม่น้องดากะบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นสื่อนำเสนอแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดก็รู้ว่าคือสิบ่จนนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อบ่แน่คุณครูอยู่ๆคุณครูก็บอกเลขน้องนิวอะเพิ่นก็เลยมาเล่าให้ แม่น้องดาฟังพี่น้องแม่น้องดาบ่อยากให้พลาดโอกาสเลขบ่หลายหางนะพี่น้องนะ ก็ขอบคุณน้องนิวหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องบ่แน่วันที่สิบหกพฤษภาคมอาจจะเป็นโชคเป็นลาภของ เฮาก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะมีโชคมีลาภกับน้องนิวก็ได้พี่น้อง แม่น้องดาขออวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องนิวนะคะ ขอบคุณน้องนิวหลายๆเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ปังๆนะคะที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด น้องปลาปลาปลา บ้านแมวดาเวลาพี่น้องหมู่บ้านแมวดาเวลามีงานนะ เพิ่นก็สิรวบรวมพี่น้องมาไปเด้อพี่น้องเด้อมาซอยคนคนละไม้ละมือพี่น้อง มาซอยกันตอนนี้ก็คั่วปลาพี่น้อง เพิ่นพากันคั่วปลา เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นบางส่วนเพิ่นก็สิเอาไว้ต้มบางส่วนเพิ่นก็สิเอาไว้ ก้อยพี่น้อง เพิ่นลาบเป็นก้อยไป เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆบ่รู้ว่าเขาเอิ้นปลาหยังปลาในเหรอ แม่นบ่
เอามัน
ปลาหยังล่ะบ่ไผ
เอามัน
เออ เออปลาตัวใหญ่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องมื้ออื่นเป็นงานแต่งพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นแต่งงานพี่น้องหมู่บ้านเวลาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วก็จะพากันมาซอยงานแบบนี้พี่น้อง แล้วก็จะเอาหลายๆคนมาซอยงานกันพี่น้อง
ตาคนกระลำก็มี มันมันมีคนครับแต่ว่ากินกระชา เนี่ยเป็นประมาณแล้วว่า
เฮ้ยประกอบจะท้องเลย เจ้าหูมักก็ขอ
สีแดงกับสีขาว แดงไอ้เพื่อนมันมาตัวนี้พอ
พี่น้องเด้อปุ่นนะ บ้านแม่น้องกระดาฝนตกเด้อพี่น้อง กำลังตกเลยพี่น้องเอ้ยนะ เมื่อวานหนาวเมื่อวานในห่อนแทบตายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานในห่อนขบักคัก เมื่อนี้ฝนตกพี่น้องกำลังปุ่นนะ กำลังมาเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเด้อพี่น้องเอ้ยนะ กำลังเริ่มตก กำลังพี่น้องกำลังมืดครึ้มมาเลยพี่น้องเอ้ย มืดวัดที่มืดแดนมาแล้วพี่น้อง จักกระดูหยังพี่น้องกระดูห่อนหรือกระดูหยังพี่น้องเอ้ย นะ มืดมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้อปุ่นนะ บ้านแม่น้องกระดาฝนตกเด้อพี่น้อง กำลังตกเลยพี่น้องเอ้ยนะ เมื่อวานหนาวเมื่อวานในห่อนแทบตายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานในห่อนขบักคัก เมื่อนี้ฝนตกพี่น้องกำลังปุ่นนะ กำลังมาเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเด้อพี่น้องเอ้ยนะ กำลังเริ่มตก กำลังพี่น้องกำลังมืดครึ้มมาเลยพี่น้องเอ้ย มืดวัดที่มืดแดนมาแล้วพี่น้อง จักกระดูหยังพี่น้องกระดูห่อนหรือกระดูหยังพี่น้องเอ้ย นะ มืดมาแล้วพี่น้อง พี่น้อง